สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นักรบออกตัวกุหลาบดำช่วยจัดหนัก นาบิลหน่อย ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นักรบแฟร์เท็กซ์จอมบู๊จากสุรินทร์ออกตัวเชียร์เพื่อนนักมวยคนบ้านเดียวกันอย่างซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัยให้ดับซ่า นาบิล อานานแก้แค้นแทนตนที่เคยถูกนักมวยก้านยาวอัดน็อกมาก่อน สำหรับศึกวันลุมพินี 69 ที่จะระเบิดขึ้นบนสังเวียนลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้ หลังจากคู่เอกนำรายการออกมาเป็นการพบกันระหว่างซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัยยอดมวยหมัดสั่งจากสุรินทร์เตรียมรับบทรุ่นพี่ตัวตึงรับน้องโหด นาบิล อานานดาวรุ่งก้านยาวเชื้อสายไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสที่จะขยับขึ้นมาสู้ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์เป็นครั้งแรก ปรากฏว่าหลังมีการเปิดเผยการแข่งขันของคู่นี้ออกมาได้ไม่นานนักรบแฟร์เท็กซ์ในฐานะที่เคยลิ้มรสพลังหมัดยางยืดของนาบิลมาก่อนในศึกวันลุมพินี 32 เมื่อเดือนกันยายน 2566 โดยตกเป็นฝ่ายพ่ายน็อกไปแบบสุดช็อกในยกที่ 2 ก็ได้รีบโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนักรบแฟร์เท็กซ์ทันทีโดยระบุข้อความในโพสต์ว่าฝากกุหลาบดำแก้มือให้นักรบด้วยนะครับ ล่าสุดนักรบออกมาส่งกำลังใจถึงเพื่อนร่วมจังหวัดบ้านเกิดเดียวกันอย่างกุหลาบดำให้ช่วยแก้มือแทนตนเองด้วยการดับซ่าดาวรุ่งจอมแสบที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในไฟต์สำคัญที่กำลังจะมาถึงในวันศุกร์นี้ให้ได้ จริงๆผมคงแนะนำอะไรได้ไม่มากเพราะวันนั้นผมก็แพ้น็อกน้องนาบิลมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในวันนั้นคือน้องเขาโดนท้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็อยากแนะนำกุหลาบดำให้ไฟต์นี้เดินบุกกดดันต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาตามถนัดไปเลยผมเชื่อว่ากุหลาบดำต้องทำการบ้านมาดีและจะหาช่องเล่นงานเขาได้อย่างแน่นอนครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่ม 20:30 น.อย่าพลาดชมกันนะครับ